นี่นะคะ มาซื้อลูกชิ้นอันนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ เป็นร้านน้องสาวนะคะ เข็มทองชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่เคยอ่าเป็น YouTube สายลุงป้านะคะ แต่ก่อนเนาะก็ไปบวชเป็นชีหลายปีนะคะ ก็กลับมาทำอาชีพเดิมนะคะ ก็คือขายลูกชิ้นนะคะ ขายลูกชิ้น
สั่งได้นะคะ สั่งทำบุญก็ได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้ค่ะ
อ๋อสั่งทำบุญก็ได้เป็นสะพานบุญให้นะ
อยากไปวัดไหนก็บอกนะคะ
นี่อ่ะกินลูก ขายแต่ลูกชิ้นนี่บ่ไม่ได้ขาย
ขายลูกชิ้นขายผลไม้ค่ะ แต่ผลไม้หมดค่ะ ขายผัก
อ๋อ ขายผักขายผลไม้
ขายหน่อไม้ต้มค่ะ
ไม่ได้ขายไก่ย่างบ่
ขายไก่ย่างยังไม่ทันได้ลงค่ะ รถยังแคบอยู่เพิ่งมา
อ๋อ ขายได้กี่วันละ
ขายได้เดือนหนึ่งค่ะ
ขายได้เดือนหนึ่งแล้วนะ
ผมยังไม่ยาวเลย
ผมยังไม่ยาวเลย เดี๋ยวได้
เสาร์อาทิตย์ก็ขึ้นวัดค่ะ ถ้าใครจะเอาไปถวายพระก็บอกได้นะคะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็ขึ้นวัดทำบุญบ่
ค่ะ ขึ้นภูถ้ำเม็กค่ะ
อืมเอาลูกชิ้นปลาไปให้คุณยายอ๋ออันนี้ไปให้เด็กๆ ช่วยอุดหนุนช่วยอุดหนุนนะคะ เป็นเท่าไหร่ละ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบค่ะ
อ๋อ เป็นห้าสิบพริกก็มีนะคะพริกถุงเท่าไหร่เนี่ย
พริกถุงยี่สิบบาทค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ปลอดสารค่ะ
พริกปลูกเองบ่
ปลูกเองค่ะ
อ๋อ ขายพริกมีอะไรก็เอามาขายเนาะ มีผัก
มีอะไรก็เอามาขาย
มีผักมีถั่วมีอะไรก็เอามาขายเนาะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ขึ้นไปเอาของป่าก็คือเป็นสารเป็นคอนแคน
อ๋อ
อาหารโบราณค่ะ
ถือดีๆลูกอะเอาไม้ออกลูก เอาไม้ออกนะ เออ เอาไม้ออกให้หลานซะ เออ กินลูกกินกินกิน โอ้ยหิวข้าวแล้วพามาซื้อกับข้าว อร่อยไหมลูกหืออร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก โอ้ยหิวข้าว แยกน้ำจิ้มเด้อ
จ้า
แต่ก่อนนะคะแม่ดาก็มาจอดขายตรงนี้แหละค่ะ มาจอดขายตรงนี้เนาะนักเรียนนะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็เข็นไปโรงเรียนเนาะกลางวัน เข็นไปโรงเรียน แล้วก็เข็นเลาะบ้านนะคะ จนถึงบ้านนู่นแหละค่ะเนาะเข็นเช้าเย็นนะคะ เข็นรถเข็นนะไม่ได้ติดซาเล้งนะ อันนี้ยังติดซาเล้ง แต่แม่ดานี่เดินเข็นเอาเนาะ เข็นไปนู่นแหละค่ะถึงบ้านนู่นแหละค่ะ ตอนเช้าก็เข็นมาแล้วก็มาจอดขายตรงนี้ เราต้องมาแต่เช้านะคะ ต้องมาตั้งแต่ตีสี่นะคะ เพราะว่าจะต้องมารอนักเรียนนะคะ ต้องมารอนักเรียน
อร่อยไหมคะ
อร่อย หิวข้าว หิวข้าวโอ้โห
หิวข้าวเหรอทำไมร้องไห้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หิวข้าว พอแล้ว เออ
ไม่ต้องเอาถุงกับช้อนสอง
ไม่ต้องเอา ก็มาจอดขายอยู่นี่แหละค่ะ แต่กลับบ้านก็กว่าจะถึงบ้านก็สองทุ่มนะคะกว่าจะถึงบ้านก็สองทุ่มเพราะว่า ก็เข็นไปเรื่อยๆเนาะเขากลับมาจากไร่นาจากสวนนะคะ มองเห็นต้นขนุนต้นนี้นะคะอู้ยอายุยืนมากเลยนะคะ อายุยืนมากเลยนะคะ ป๊า
ใช่ตัวนั้นเกมเกมมาตัวพวกมาไล่นี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟ้าลั่นแล้วมันเป็นฟ้าสะเทือนแล้วอันนี้นะ สี่สิบกว่าปีแล้วบอกอุ้ยมันแก่แล้วได้นี่นะ นี่แก่แล้วป้าลูกนี้นะ เอฟ ซี
เอาไปพ่อแม่วันรอบพันสองร้อยโอ้
มันเป็นจักหน่วยละปีนี้นะ
หลายจริงๆมีชนะอยู่แล้ว
บ่ ป้า
ห้าสิบหกสิบ
นี่ห้าสิบหกสิบลูกนะคะนี่
แต่มันกินไปเบิดแล้ว
ก็จะได้พันมัน
อ๋อจะได้พันกระชามันชุกคนแรก
เออมันสุกแล้วเฮ้ยในเด้อเม็ดมันน่ะ บ่ฟ้าฟ้าสะเทือนไม่ใช่ฟ้าลั่นแล้ว เนาะลูกใหญ่แล้วก็ลูกสวยด้วยนะคะ เอฟ ซี อ๋อหาดูไม่มีอีกแล้วนะทั้งหมู่บ้านกกตูมก็มีต้นนี้ต้นเดียวนะ เออมันใหญ่ลูกใหญ่
ยางอยู่ได้แต่เมืองกะ
ฮะ
มีเหตุโดได้
ไม่มี นี่ ป๊าด
ได้แต่มักย่อหน่อยทั้งหมดดอก
มาอะไรนะ ดูต้นก็แก่แล้วนะแต่ลูกดกมากเลยนะต้นก็แก่แล้วนั่น โอ้
อย่าลืมนะตานะ
สงสัยจะมี มีโชคด้วยนะนี่มีมาลัยด้วย
มีแล้วว่ามันเป็นจำพอเนาะ
เออนี่มีมาลัยด้วย
เขาตัดกินหมดได้ทั้งทึ่ง
ตาดเพราะมันสูงเนาะ
มันเอาลงมานะ
ปะลูกปะหิวข้าวบ่ลูกปะ ปะปะปะ
มาเงินทอน
ไปซื้อกับข้าวกันจ้ามาลูก โอ้หมอกสวยมากเลยนะคะ
ไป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  รักบาท
บรรยากาศดีมากเลย
มอเตอร์ไซค์
มาสายกับข้าวหมดซะแล้ว มกเพลเด้เนาะ ปิ่งปลาปิ่งปลาแมน
แล้วหมดแล้ว แต่จะปิ้ง
มาสายเลยกับข้าวหมด ปิ้งปลาตัวจักบาทนอน อยากกินปิ้งปลาอันนี้มกเพลเนาะนี่มก มกไข่ปลาปะ มีแต่ขนม
หนูกินอะไรทำไมคายทิ้งหมดแล้วน่ะ หืม
จาก เดี๋ยวแต่แตงโม นี่คงไม่พ้นตับนะคะเพราะว่า มันไม่มีมันหมดแล้วมาสาย จ้าเบอุ่นตับก่อนลูก
อืมทาแป้งหอม
ไปซื้อกับข้าวก่อนปะ
ๆไปสิ
เออมามัมนั่นแหละไปซื้อกับข้าวก่อนไปเร็ว
กินไปสองสามคำเลย
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วหมอกควันก็กำลัง ขึ้นนะคะยามเช้านะคะหมอกสวยงาม หมอกยามเช้านะคะสวยมากๆเลยนะคะบ่งบอกว่า บรรยากาศดีดีนะคะเนี่ย ยามเช้านะคะก็จะมีหมอก ลอยขึ้นมาไอหินนะคะจ๋า จ๋า บรรยากาศดีทำให้ อ่าต้นไม้หรือว่าอะไรก็งามเนาะมันเย็นอากาศมันเย็นค่ะ อะไรคะมดเหรอลูกมดบ่ ภูเขานะคะก็มี หมอกควันนะคะ กำลังลอยขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ แต่มันก็ขึ้นหลายๆรอบนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนก็ตกตกหยุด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 ตกตกนะคะ มองเห็นมะแงวนะคะมะแงวคือหมักหมักข้อแลนเนาะ ข้าวก็เผยยาย โอ้ยนี่นี่นี่ค่อยซื้อปิ้งตับมาเฮ้อนี่
ว้า
เออมีให้เจ้ากินปิ้งตับเนี่ยไปกินอันนั้นน่ะ แกงนะมันเผ็ด อันนี้กินปิ้งตับนี่
หืม ฮัลโหล
ใครกินปิ้งตับเอาเครื่องคิดเลขมัน
หืม
ใครกินปิ้งตับนะยาย
เนี่ย
เออใครกินปิ้งตับ
ก็
สุกแล้วค่อยปิ้งจนว่า
บ่
รอบสองพู
บอกว่าโม่โม่ทั้งโลโม่โม่ บ้านถึงบ่โม่สำนักถึงบ่ถามมันขึ้นเนี่ย
แกะเสื้อถุงนะยายแกะเสื้อถุงนะ
เนี่ย
สุกค่อยปิ้งจนว่าสองรอบพูนน่ะเอ
บ่
อเออนั่นน่ะมันไม่ได้เลือด
โอ้จับปีเอาเหรอ
เออค่อยปิ้งเอา
เอาให้เกาะพร้อม
กินข้าวมันอิ่มเด้อยายเด้อ
เป็นเรา
อิ่มแล้วบ่
อืม
อ่าน้ำเด้
หืม
น้ำเด้
เขาอย่างแบบถึงพ้น
เดี๋ยวค่อยไปตักมาเฮ้อเดี๋ยวค่อยไปตักมาเฮ้อ อะไรคะ ฮัลโหล อ๋อสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะลำไยดกดกนะคะปีนี้นะ ก็ฝากชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อืมมันเป็นเพื่อลูก โอ้